สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninew channel นะคะ วันนี้นิวจะมาพูดถึงเปิดพิธีกรรมแปลกของชนเผ่าดานีในประเทศอินโดนีเซีย ชนเผ่าที่ผู้หญิงจะต้องตัดนิ้วทิ้ง เพื่อไว้ทุกข์ให้แก่ครอบครัวและคนรักที่จากไป การแสดงความเสียใจหรือไว้ทุกข์ให้กับผู้ที่จากไปของแต่ละที่ ย่อมแตกต่างกันออกไปตามแต่วัฒนธรรม ประเพณีและความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น แต่สำหรับบางชนเผ่าแล้วนั้น พวกเขามีพิธีกรรมที่แปลกชวนอึ้งอย่างไม่น่าเชื่อ อย่างเช่นชนเผ่าโบราณในประเทศอินโดนีเซีย โดยชนเผ่านี้มีชื่อว่าดานี เป็นชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลในจังหวัดปาปัว ประเทศอินโดนีเซีย เป็นภูมิภาคที่มีชื่อเรียกว่า วาเมนา ตั้งอยู่ท่ามกลางเทือกเขาไซคลอปส์ มีเพียงการเดินทางทางอากาศเท่านั้นที่จะเข้าถึงพื้นที่ดังกล่าวได้ ซึ่งปัจจุบันมีรายงานว่าจำนวนชาวเผ่าที่มีอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น คนด้วยกัน พิธีกรรมการไว้ทุกข์ของพวกเขาก็คือผู้หญิงจะต้องตัดส่วนปลายของนิ้วมือของพวกเธอออก ส่วนผู้หญิงที่เป็นญาติใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตจะต้องตัดนิ้วมือเข้าไปถึงส่วนกลางนิ้วเลยทีเดียว โดยก่อนที่จะทำการตัดนิ้วพวกเธอจะต้องนำเชือกมาผูกรัดนิ้วให้แน่น เป็นเวลา สามสิบ นาที หลังจากนั้นถึงจะตัดนิ้วออกไปได้ โดยนิ้วส่วนที่ถูกตัดออกไปนั้นจะถูกทิ้งไว้ให้แห้ง ก่อนจะถูกนำไปเผารวมกันและนำขี้เถ้าที่ได้ไปฝังไว้บนพื้นดิน เพื่อเป็นการแสดงความเสียใจต่อผู้ที่จากไป โดยพวกเขามีความเชื่อว่าหลังจากเสียชีวิตแล้ว ดวงวิญญาณเหล่านั้นจะยังคงมีพลังงานบางอย่างอยู่ ทำให้เร่ร่อนไปมาอยู่อย่างไม่สงบ การทำเช่นนี้จึงเชื่อว่าจะเป็นการปลอบใจดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตให้ไปสู่สุคติ อย่างไรก็ดีไม่มีหลักฐานหรือรายงานทางประวัติศาสตร์ระบุไว้ว่า พิธีกรรมดังกล่าวนี้เริ่มต้นมีขึ้นมาตั้งแต่เมื่อใด หรือใครเป็นผู้ริเริ่ม รับรู้เพียงว่ามันสืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่บรรพบุรุษ ในขณะที่คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เสนอไว้ว่า พิธีกรรมการตัดนิ้วเช่นนี้เป็นการใช้ความเจ็บปวดทางร่างกายให้เป็นตัวแทนของความรู้สึกเจ็บปวดที่ต้องสูญเสียคนรักไป แต่ในปัจจุบันเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ พิธีกรรมดังกล่าวจะถูกสั่งห้ามไปด้วยเหตุผลหลายอย่างหลายประการ รวมไปถึงการแบ่งแยกทางเพศ แต่สำหรับหญิงชราคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านส่วนใหญ่ มักจะเห็นว่านิ้วของพวกเขากุดไปหมดเกือบห้านิ้วแล้วด้วยกัน เนื่องจากเวลาที่เขาสูญเสียคนรักหรือญาติใกล้ชิด เขาจะต้องตัดนิ้วมือ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ และคอมเมนต์ลงมาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอหน้าทางช่อง Ninew Channel จะนำเสนออะไรก็ขอให้เป็นกำลังใจและติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางช่อง Ninew Channel ก็ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ